Dmcr four Thai Application on Mobile พัฒนาขึ้นสำหรับผู้ใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยรองรับระบบ Android และ iOS สามารถเข้าถึงข้อมูลรวมทั้งภารกิจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้อย่างสะดวกและทันเหตุการณ์ โดยแบ่งเป็นหมวดหมู่เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานดังนี้ ดี เอ็ม ซี อาร์ Map Online หรือแผนที่ออนไลน์ ในส่วนนี้จะเป็นการแสดงข้อมูลเชิงพื้นที่ โดยมี หก ไอคอนหลักๆ ได้แก่ ปะการัง หญ้าทะเล ป่าชายเลน เกาะ ชายฝั่งทะเล และเขตอนุรักษ์ เมื่อคลิกที่ไอคอนใดไอคอนหนึ่ง แผนที่จะแสดงตำแหน่งของไอคอนนั้นตามจุดต่างๆทั่วประเทศ ทั้งนี้เราสามารถซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้ตามตำแหน่งต่างๆ หรือดูภาพรวมของทั้งประเทศก็ได้ค่ะ โดยเราสามารถเลือกดูเฉพาะจังหวัด และยังสามารถเลือกชนิดของการแสดงแผนที่ได้ คลังข้อมูล หรือระบบฐานข้อมูลกลาง เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้เกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สำคัญ บริการประชาชน ในส่วนนี้จะมีทั้งหมด ห้า ไอคอนด้วยกัน ได้แก่ อี พี เอ็ม คือการขออนุญาตทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลน เอ็ม อาร์ ในส่วนนี้จะเกี่ยวกับอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล มีทั้งการสมัครสมาชิกใหม่ และการตรวจสอบสถานภาพ นามสงเคราะห์ คือการค้นหารายชื่อของบุคลากรในกรม เพื่อที่จะทำการติดต่อ ร้านค้าสวัสดิการกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยในส่วนนี้จะเป็นการนำสินค้าของกรมออกมาจำหน่าย สินค้าจากทะเล โดยการนำสินค้าจากชุมชนมาเผยแพร่ แจ้งเหตุ โดยสามารถกรอกแบบฟอร์มรายงานการพบเห็น ที่มีผลกระทบต่อทรัพยากร เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบได้ทันท่วงที ข่าวสารล่าสุด ในส่วนนี้จะรวบรวมข่าวสารและสาระน่ารู้เกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ที่ส่งตรงถึงมือเพื่อนๆทุกวัน กิจกรรม ในส่วนนี้จะมีการอัปเดตกิจกรรมและโครงการสำคัญของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เกี่ยวกับเรา ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เช่น ภารกิจ พันธกิจ วิสัยทัศน์ โครงสร้างองค์กร ผู้บริหาร หน่วยงานในสังกัด ผลปฏิบัติงาน และนามสงเคราะห์เป็นต้น ติดต่อเรา ในส่วนนี้จะมีข้อมูลสำหรับการติดต่อกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมถึงช่องทางการแจ้งเรื่องร้องเรียน เค เอ็ม หรือ Knowledge Management เป็นศูนย์ข้อมูลรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สำคัญ เอ็ม ไอ เอส หรือ Management Information System คือการจัดฐานข้อมูลของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เช่น ฐานข้อมูลป่าชายเลน สัตว์ทะเลหายาก เกาะ หาด อาณาเขตทางทะเล การกัดเซาะชายหาด ที่ดินชายฝั่ง คุณภาพน้ำทะเล พื้นที่อนุรักษ์ทางทะเล เป็นต้น จี ไอ เอส หรือ Geographic Information System คือแผนที่ออนไลน์ที่รวบรวมข้อมูลเชิงพื้นที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ใช้สำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ทางทะเลและชายฝั่ง อาร์ ไอ เอส หรือ Research Information System คือฐานข้อมูลเชิงวิจัยที่รวบรวมงานวิจัยด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยมีการจัดเป็นหมวดหมู่ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลไปแสดงผลตำแหน่งของงานวิจัยบนแผนที่ออนไลน์ได้ ซี เอ็น หรือ Conservation Network คือฐานข้อมูลเพื่อส่งเสริมเครือข่ายการมีส่วนร่วม รวบรวมข้อมูลเครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ป่าชายเลน รวมทั้งกลุ่มทรัพยากรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เอ บี หรือ Artificial Reef and Buoy คือฐานข้อมูลปะการังเทียมและทุ่นในทะเล ประกอบด้วยชั้นข้อมูลที่เกี่ยวกับการจัดวางปะการังเทียม ทุ่นในทะเล และการจัดวางเรือ เพื่อสร้างอุทยานใต้น้ำ ทั้งนี้ยังเชื่อมโยงกับแผนที่ออนไลน์ เพื่อประโยชน์ในการค้นหาเชิงพื้นที่ เป็นยังไงบ้างคะ กับ DMCR โฟร์ Thai Mobile Application ของเรา ใช้งานไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สามารถหาโหลดได้แล้ววันนี้ทาง App Store หรือ Play Store นะคะ